ยางนอกขอบลวดกับขอบพับต่างกันยังไง คลิปนี้มีคำตอบ โอเค เมื่อคุณปั่นจักรยานมาได้สักระยะหนึ่งนะครับ ยางนอกจักรยานของคุณก็อาจจะเริ่มสึกหรอ ซึ่งคุณก็คิดว่าโอเคแหละ มันถึงเวลาต้องเปลี่ยนยางจักรยานแล้ว คุณก็ไปที่ร้านจักรยาน พอไปถึงร้านจักรยาน คุณพบว่านะครับ ยางนอกจักรยานเสือหมอบเนี่ย แบบยางงัดเนี่ย คุณจะเห็นว่ามีอยู่สองแบบ ก็คือแบบนี้นะครับ แบบกลมๆอย่างนี้ เป็นวงๆเขาก็แขวนเอาไว้ที่ในร้านนะครับ แล้วก็แบบอย่างนี้นะครับ เป็นแบบที่พับๆเอาไว้ คุณก็งงอีกว่าเฮ้ย ไอ้แบบกลมๆอย่างเงี้ย มันราคาไม่แพงนะครับ เส้นประมาณทัก สองสามร้อย บาท ส่วนตัวนี้นะครับ ราคาเริ่มต้นเนี่ยอาจจะเริ่มต้นประมาณสัก ห้าร้อย บาทขึ้นไป เริ่มต้นมันก็ต่างกันประมาณ สอง เท่าแล้ว และยางพับแบบนี้นะครับ มีราคาขึ้นไปถึงได้เส้นละเป็นพัน หลายพันบาทก็มี อ้าว คราวนี้คุณก็งงสิครับว่า เอ๊ะ แล้วคุณจะเลือกแบบไหนดี เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับ ว่าความแตกต่างระหว่างเจ้าตัวยางสองแบบเนี้ยมันเป็นยังไง ขั้นแรกเรามาทำความรู้จักกับยางงัดก่อน คือยางงัดเนี่ยวิธีการที่เขาจะยึดติดกับวงล้อจักรยานเนี่ย เขาก็จะเอาเจ้าตัวขอบตัวนี้ใช่ไหมครับ ตัวขอบเนี่ยเข้าไปยึดเอาไว้กับตัวขอบที่วงล้อจักรยาน และคราวนี้เนี่ยเวลาที่เติมลมเข้าไป พอเติมลมเข้าไปปุ๊บยางมันก็จะดันตัวเข้ากับไอตัวขอบวงล้อจักรยาน ซึ่งเวลาที่มันมีแรงดันตรงนี้เนี่ยแรงดันมันค่อนข้างสูง เพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ผลิตยางจักรยานเนี่ยเขาก็ต้องทำขอบตรงนี้เนี่ยให้มันแข็งแรง ซึ่งสมัยก่อนวิธีการทำให้แข็งแรงก็คือว่าเขาเสริมใยเหล็กเข้าไป พอเสริมใยเหล็กเข้าไปอ่ะโอเค มันก็แข็งแรง มันก็อยู่กับวงล้อจักรยานได้นะครับผม คราวนี้เนี่ยพอเสริมใยเหล็กเข้าไปสิ่งที่เกิดขึ้นนะคือว่าเหล็กมันแข็งแรงก็จริงนะครับ แต่ว่ามันไม่ค่อยยืดหยุ่นเห็นไหมครับ มันก็จะพับไม่ได้ ใช่ไหมครับ โอเค คราวนี้เนี่ย เรื่องของเรื่องมันก็เริ่มที่จากว่ามีนักปั่นพวกที่ปั่นไกลๆนะครับ พวกสายทัวริงนะครับ สายทัวริงเขาปั่นไปไกลๆ บางทีเนี่ยปั่นไปแล้วมันไม่มีร้านจักรยานไม่มีอะไร แล้วถ้าเกิดว่ายางนอกมันมีความเสียหายขึ้นมานะครับ บางทีเนี่ยมันแตกหรือมันโดนอะไรบาดจนเรียกว่าไม่สามารถไปต่อได้ เขาก็เลยใช้วิธีพกไอ้ยางนอกแบบนี้ไปด้วยนะครับ เขาก็ใช้วิธีสะพายไป <laughs> โอเคสะพายไปเป็นไงครับ เกะกะใช่ไหมครับ เกะกะ โอ้ยตายแล้ว <laughs> ปั่นก็ลำบากนะครับโอ้ลุงลังนะครับผม ผู้ผลิตยางนะครับ เขาก็เลยมีการคิดค้นนะครับว่าโอเค แทนที่เราจะใช้ใยเหล็ก เราก็เอาเคฟล่ามาใช้แทน ซึ่งเคฟล่าเนี่ยมันมีความแข็งแรงเหมือนกับเหล็ก แต่มันยืดหยุ่นได้ นั่นก็เลยเป็นที่มาของเจ้าตัวยางพับแบบนี้นะครับ คือพับได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็พกไปปั่นได้ส สบายๆคราวนี้เรามาดูนะครับว่าอ้าวแล้วคราวนี้คุณจะเลือกแบบไหนดีเรามาเปรียบเทียบกันดูนะครับว่าเจ้ายางสองแบบเนี่ยมันต่างกันยังไงอย่างแรกเรื่องน้ำหนักแน่นอนครับยางขอบลวดมันเสริมใยเหล็กมันก็หนักยางขอบพับเนี่ยมันเป็นเคฟล่ามันก็เบาคราวนี้ยางที่เบากับหนักเนี่ยมันใช้งานต่างกันยังไงยางที่เบาก็จะเห็นความแตกต่างได้ชัดนะครับอย่างเช่นเวลาที่เราไปปั่นจักรยานขึ้นเขายางเบารถก็มีน้ำหนักเบาเราก็ออกแรงในการขึ้นเขาน้อยกว่ายางหนักๆนั่นเองอันนี้เรื่องที่หนึ่งนะครับหรือนะครับในการออกตัวในการเร่งในการใช้ความเร็วสูงๆยางที่เบามันก็เร่งได้เร็วกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณเป็นสายแข่งหรือว่าคุณวางแผนว่าจะไปปั่นบนทางขึ้นเขาเยอะๆยางขอบพับก็เป็นตัวเลือกที่ดีแต่ว่าถ้าคุณแบบว่าปั่นเพื่อสุขภาพเฉยๆนะครับปั่นทางราบธรรมดาไม่ได้เร็วอะไรมากนะครับยางขอบลวดก็เป็นคำตอบที่ดีเพราะมันประหยัดกว่าโอเคข้อสองนะครับคราวนี้เรามาดูเรื่องประสิทธิภาพในการใช้งานเวลาที่เราปั่นจักรยานไปนะครับมันก็จะมีแรงสั่นสะเทือนนะครับจากพื้นถนนมาที่ตัวเราคือถ้าเราปั่นไม่ไกลอะไรเราก็ไม่ค่อยรู้สึกอะไรเท่าไหร่แต่ว่าเวลาที่เราปั่นไกลๆความเมื่อยล้าจากแรงสั่นสะเทือนเนี่ยมันจะสะสมปั่นยิ่งไกลมากๆเราก็ยิ่งเมื่อยมากว่างั้นซึ่งคุณสมบัติสำคัญนะครับในเรื่องที่ว่ายางนั้นจะขี่ได้นุ่มนวลหรือเปล่าเนี่ยมันอยู่ที่ความหนาแน่นของเส้นใยต่อนิ้วนะครับหรือที่เขาเรียกว่า ที พี ไอ ซึ่งเจ้ายางขอบพับเนี่ยส่วนใหญ่จะมีค่า ที พี ไอ ที่สูงนะครับตั้งแต่ หกสิบ ขึ้นไปมันก็เลยทำให้ยางขอบพับเนี่ยเวลาที่เราขี่ไปเนี่ยมันรู้สึกนุ่มนวลกว่ายางขอบลวดซึ่งอันนี้ก็เลยกลายเป็นเหตุผลที่ว่าถ้าคุณปั่นทางไกลๆเป็นประจำยางขอบพับก็เป็นทางเลือกที่ดีสำหรับคุณส่วนถ้าคุณปั่นไม่ได้ไกลอะไรมากยางขอบลวดก็ใช้ได้เช่นเดียวกันครับผมโอเคข้อสามเรามาดูกันเรื่องประสิทธิภาพในการยึดเกาะถนนซึ่งเรื่องนี้เนี่ยมันมีผลเกี่ยวกับเรื่องความปลอดภัยนะครับไม่ว่าจะเป็นในการปั่นเข้าโค้งหรือว่าการปั่นบนพื้นผิวที่มันเปียกๆซึ่งยางขอบพับเนี่ยผู้ผลิตเขาจะใส่เนื้อยางที่มันมีความนิ่มไว้ที่แก้มยางเวลาที่เราปั่นจักรยานเข้าโค้งยางมันก็จะให้ตัวได้พอให้ตัวได้เนี่ยมันก็จะเพิ่มพื้นผิวในการยึดเกาะถนนแต่คราวนี้ปัญหาคือว่าถ้ายางจักรยานเนี่ยเป็นแบบเนื้อยางนิ่มๆทั้งเส้นมันก็จะสึกหรอเร็วกว่าปกติซึ่งทางผู้ผลิตเขาก็ทำการแก้ไขก็คือว่าใช้เนื้อยางที่แข็งกว่าบนสันของยางในส่วนที่สัมผัสกับพื้นถนนเวลาที่เราปั่นปกติเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะทำให้ยางเนี่ยสึกช้ากว่าการใช้ยางนิ่มๆทั้งเส้นอ่าอันนี้ก็เป็นการแก้ปัญหาทำให้ยางขอบพับมีประสิทธิภาพทั้งในการปั่นแบบธรรมดาและ การเข้าโค้งหรือการปั่นไปบนพื้นผิวที่มันเปียกๆนั่นเอง ส่วนยางขอบลวดเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นเนื้อยางแข็งๆเหมือนกันหมดทั้งเส้น เพราะฉะนั้นเนี่ยประสิทธิภาพในการยึดเกาะถนนก็จะน้อยกว่าขอบพับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณเป็นคนที่เน้นเรื่องความปลอดภัยในการปั่นจักรยาน ยางขอบพับก็คือคำตอบสำหรับคุณครับ โอเค คราวนี้มาดูข้อ สี่ เรื่องความทนทาน อย่างที่ผมบอกไปในข้อ สาม ก็คือว่ายางขอบลวดเนี่ยก็คือเขาจะใช้เนื้อยางแข็งๆทั้งเส้น เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยมีความทนทาน <laughs> แล้วก็รั่วยากด้วยนะครับ อันนี้เนี่ยผมเล่าจากประสบการณ์ส่วนตัวนะ เพราะผมก็ใช้ขอบลวดมาก่อน ซึ่งเรียกว่าใช้ถึกใช้ทนแทบจะไม่ค่อยรั่วกันเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นถ้าคุณต้องการยางถึกๆทนๆ ก็ยางขอบลวดครับผม คราวนี้มาสรุปกันนะครับว่าอ้าวแล้วคุณจะเลือกแบบไหนดี ดูแบบง่ายๆแบบนี้นะครับ ถ้าคุณเป็นสายแข่งนะครับ ต้องการปั่นเร็วๆ ปั่นไกลๆ ปั่นเยอะๆนะครับ ยางขอบพับก็คือคำตอบ ส่วนถ้าคุณเป็นสายปั่นเพื่อสุขภาพนะครับ ไม่ค่อยได้ปั่นเยอะเท่าไหร่ ยางขอบลวดก็เป็นคำตอบ หรือเราสามารถซื้อยางขอบลวดเนี่ยเอามาใช้เป็นยางซ้อมก็ได้ มันจะทนกว่า ส่วนเวลาที่เราไปแข่งเนี่ยเราค่อยเปลี่ยนเป็นยางขอบพับก็ได้เช่นเดียวกัน แบบนี้ก็จะเรียกว่าได้ทั้งความทนทานรั่วยากเวลาที่เราซ้อมจากยางขอบลวด ส่วนถ้าต้องการประสิทธิภาพเวลาแข่งขันเราก็ใช้ยางขอบพับ สุดท้ายขอแชร์ประสบการณ์ส่วนตัวนะครับ ผมใช้ยางขอบลวดเส้นนี้เนี่ยใช้มาประมาณ สาม ปี ก็ใช้ปั่นตามปกติ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยผมจะปั่น endurance ช้าๆนะครับ ระยะทางเนี่ยประมาณ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อวัน สัปดาห์ละ สามถึงสี่ วัน เรื่องที่ประทับใจอย่างที่บอกครับ ยางทนมาก เคยรั่วแค่ครั้งเดียว แต่ตอนนี้ถึงเวลาปลดระวางนะครับ เพราะว่าเนื้อยางเนี่ยมันเริ่มเรียกว่าแตกลายงาแล้ว อันนี้ก็เป็นจุดสังเกตจุดหนึ่งนะครับว่าคุณควรจะถึงเวลาเปลี่ยนยางแล้วหรือยังนะครับ ถ้าเริ่มแตกลายงาก็ถึงเวลาเปลี่ยน แล้วคราวนี้เนี่ยผมก็ได้มีโอกาสมาใช้ยางขอบพับเกรดแข่งขัน เป็นยาง Panaracer Race A Evo สาม ซึ่งทางร้าน Family Sport ศาลายาเนี่ยส่งมาให้ผมทดลองใช้ พอเปลี่ยนปุ๊บ พอได้ขี่ รู้สึกถึงความแตกต่างได้อย่างชัดเจน รถเบาลงเร่งความเร็วได้ดีขึ้น การยึดเกาะถนนดีกว่ามาก เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าถามว่าผมจะกลับมาใช้ยางขอบลวดอีกไหม ก็คงไม่แล้ว เพราะผมติดใจยางดีๆแล้วครับผมขอบคุณที่รับชมคลิปนี้นะครับ ถ้าคุณถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งเอาไว้ด้วย เวลาที่มีคลิปใหม่ๆ เราจะได้ติดตามกันได้อย่างทันที สำหรับคลิปนี้เท่านี้ ขอพลังแห่งจักรยาน จงสถิตแก่ท่าน สวัสดีครับ